โอเค สวัสดีทุกคนด้วย วันนี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft Pocket เออ อ่านไม่ออกละ ลืมไปเถอะ วันนี้เราก็จะมาทดสอบกันว่าอะไรไม่ไฟเร็วที่สุดมีหลายอย่างเลยเดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึง โอเคก็กลับมาแล้วเนาะ มีธุระนิดหน่อยนะนะ ก็มีฟองน้ำ ขนแกะ ใบไม้โอ๊ก ก็ ดอกเห็ดของเห็ดสีดำ นี่ก็ดอกเห็ดของเห็ดสี สีแดง แล้วก็ เนื้อเห็ด ก้านเห็ด กระบองเพชร ฟักทอง แตงโม นี่ก็ฟักทองเรืองแสง ใยแมงมุม ฟางข้าว พรม ไม้โอ๊กสด ไม้แปรรูป บันได บล็อกสโนว์ ไผ่ เอ่อ เอ้ย ไม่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  แบบหนึ่ง โอเค ก็คือบล็อกเชส ก็ครับ รั้ว กล่อง กับใบของต้น jungle ก็เห็นใบมันหนาดีไม่รู้เกี่ยวกันไหม ช่างเถอะไปเริ่มจุดกันเลยดีกว่า เออแต่ว่าตั้งนานจุดทันไหมเนี่ย เนาะ ฮะ ไฟมันดับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอเคกลับมาแล้วเอาหายไปไหนหมดเนี่ย What อ๋อหายไปหมดเลยอ่ะ หายไปหมดเลยเลยอยู่ฝั่งนี้ เกือบไปแล้ว โอเค เผาวันนี้กัน แกแมงมุมเผาไม่ได้ พรมเผาไม่ได้ นี่ก็เผาไม่ได้ นี่เผาได้ นี่ นี่ ใช้วิธีครับผม ทำไงจ๊ะ อันนี้มัน แป๊บนึง โอเค กล่องของไม่ได้
เพลง เพลงเลย
ครับ จับกดนอนเลย
กดดูดูมาดูกดนะ
โอเค พอไหมพอไหม
ดูกดนะตัวนั่งไงลูก
พอไหมพอไหม พอไหมพอไหมพอไหม เฮ้ยลงไปแค่นิดเดียวเอง เผาต่อเผาต่อ กดเผาไปเรื่อยๆ ไฟหมดไฟหมดครับไฟหมด จุดต่อแล้วก็ต้องไป ต้นแล้วพวกนี้จะไม่ไหม้นะ มันจะไม่ไหม้ไฟ เลย สักนิดเดียว สักนิดเดียว ที่ส่วน อันที่ ก็นั่นไม่ได้ก็ ทำนี้เลยเนาะ แบะ เมียว เมียว ไม่รู้ครับ โอเค เออใบไม้อะ ใบไม้จุดไฟ นี่ก็ ไฟเรียงเลย โต๊ะครับได้ไล่ไฟเนาะ แต่ แต่ต้องแต่ลาวานี้แบบ อืม สนุกแน่ครับ <laughs> ลาวากำลังไหลลิน ส่วนโต๊ะเอนชานก็เริ่มจะรำคาญแล้วนะ ไม่พูดนี้ไม่ได้สินะ ส่วนอันนี้เหรอวิธีง่ายๆ จึก อืม <laughs> โอ้โห เป็นงั้นเลย เอางี้เลย ส่วนอันนี้เผาไม่ได้ก็ราดลาวาซะเลย โอ้ย จุดไฟจุด เฮ้ย จุดจุดจุด ทักษะเทพครับผม พรมนี้มันจุดไม่ได้ใช่ไหม งั้นมันจุดไม่ได้ ก็ แล้วพอนี้บางอยู่อ่ะ นั่นไง ง่ายๆครับ <laughs> ไม่หมด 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 ไม่ นี่มันจุดไม่ได้ใช่ไหม กินแล้ว ค่อยกินตอนเช้า เดี๋ยวค่อยไปครับ อืม แคสเกมอยู่ครับ อืม ก็เขาเขาก็มาเยี่ยมบ้านญาติแล้วก็ อืม ก็ไม่แคสเกมก็ไม่ได้ อยากแค่ด่า ก็รู้อยากแค่ด่า นี่ก็ลาดแม่ง ลาดแม่งให้หมดเลย เอ๊ะ โดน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 ลาวาไหลเล็ด ครับผม เดี๋ยวค่อยไปครับ แป๊บนึงครับ แคสเกมอยู่ครับ
โอ้ตอนเนี้ย
เดี๋ยวไปครับ หืม เดี๋ยวค่อยไปครับ แป๊บนึงครับ อืม โห ไหลลินเป็นทะเลสาบไปเลยนะเธอ
กินข้าวไป ไป
กินแล้วอ่ะ อิ่มแล้ว
นี่โมกับย่าหน่อยสิ โมกับทวดหน่อยสิดูสิ
เดี๋ยว
พาพาให้แกดูด้วยสิ
อะไรอ่ะ ไม่เห็น
ทวดนั่งอยู่นู่น
เดี๋ยวไปครับ
ดูเลย
โอเค ต่อเลยเรื่อยๆ อือหือ
เอง
ครับ
กินข้าวแล้ว
เดี๋ยวไปครับ
บอกบอกทวดนอนได้แล้วหนูจะรับดับไฟ อีกนะ คนนั่งคนเดียวอีกนะ
อืม
กินไหม
เดี๋ยวค่อยไปครับแป๊บนึงครับ
เอาค่ะ
อืม เดี๋ยวจับครับผม เห็นไหม ไฟชาร์จกลับมามีเอฟเฟกต์เหมือนเดิมแล้ว สบายใจแล้ว แต่ว่านะ อืม อ้าวใบ jungle ทำไมเหลือแค่นี้ล่ะลูก โอเค อุดรูข้างบน อ้าว ทำไมไม้ยังเหลืออีกล่ะ โอเค ปิดปิด หา เฮ้ย เธอเรื่องจริงเหรอเนี่ย ไม่ ไม่เฮยู มันต้องไม่ใช่เรื่องจริง ของพวกนี้ไม่พังเลย โอ เอ็ม จี แต่มีวิธีหนึ่งให้มันพังนะ ง่ายๆครับ ง่ายๆครับผม เดี๋ยวหาเวลาสักแป๊บนึง โอเค ทีนี้ก็เราก็จะจุด ที เอ็น ที กันเลยเนาะ ขอลดเสียงหน่อย จะหลุดเกมไหมเนี่ย ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ได้ ไปทางนู้นหน่อย ทำไปทางนู้นหน่อย โอ้ โอ้ยังเหลือซากอยู่ โอเคแล้วก็แปะแล้วก็แปะ เมื่อกี้ระเบิด ระเบิดแล้วนั่นน่ะ นี่มันคือ ที เอ็น ที แน่เลย ทำไมรู้สึกมันไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่ ที เอ็น ที อ่ะ ดูสิดูสิ ที เอ็น ที ที เอ็น ที ระเบิดทำลายโลกได้ โอเค ข้างล่างนี้ไม่สะทกสะท้านอะไรเลย จุดข้างล่างด้วย แปะ อือฮึ มีเสาโดดเด่นต่างงาอยู่เสาหนึ่ง โอเคก็นะ ก็เดี๋ยวจะมีอะไรให้ดู โอเค ข้างล่างก็คือ ผงมหาชนคูเปอร์ ซึ่งเตรียมไปใช้กับ วิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนี ตูม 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 แมวน่ารักมากเลย แมวเวลารับประทานไก่ อืมขอไปคลิปเป็นเท่านี้นะคะ